โอเคครับกลับมากับ part ที่2นะครับสลับผล Tiger นะครับต่อจาก part ที่แล้วเลยนะฮะที่บอกว่าจะฟาร์มจนถึงเลเวล700นะครับก็เลยกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับมาต่อใน part นี้ซึ่งผมเนี่ยไปฟาร์มมานอกรอบแล้วนะครับจากประมาณเลเวล200นะครับจาก part ที่แล้วอ่ะตอนนี้เป็น338แล้วนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยอยากออกจากเกาะโคลอสเซียมไวๆนะครับก็เลยไปฟาร์มนอกรอบมานะไม่งั้นได้นั่งงอมนานแน่นอนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่เกาะแมกมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาฟาร์มกันต่อเลยซึ่งเป้าหมายในคลิปนี้นะครับไม่ใช่แค่ถึงเลเวล700นะเว้ยแต่ว่าผมเนี่ยจะไปกินผลม้าป่านะครับเมื่อถึงเลเวล700นะฮะเพราะว่าจะสามารถ trade ผลม้าป่าได้นั่นเองนะครับผมก็เลยจะไปกินที่โลก2นะครับแล้วก็ฟาร์มต่อให้ skill ครบนะครับก็ประมาณนั้นแหละแล้วก็ในคลิปนี้นะครับอาจจะมีการเล่นอีเวนต์ด้วยนะครับเพราะว่าการเล่นอีเวนต์เนี่ยจะมีโอกาสได้ผลม้าป่าด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราดวงดีนะก็จะได้ไม่ต้องไปโลก2นะครับจะได้กินเลยที่โลก1อะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าคลิปนี้จะเป็นไงครับฝากกดไลค์สักคนละ1ครั้งนะครับขอสัก500ไลค์นะครับ ID นี้ครับจะแจกนะฮะคลิปนี้คลิปสุดท้ายละแจกแน่นอนนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับร้าน Bubble Shop มีบริการ gift game pass หลากหลาย map สุดคุ้มกดเอง มีไก่ตันพร้อมเล่น ทั้ง map Fisch Blox Fruits และ map อื่นๆอีกเพียบ แถมยังจำหน่ายตัวละคร Plants vs Brainrot ครบจบในที่เดียว บริการรวดเร็วทันใจ สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยครับก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่ารหัสนี้ครับผมจะแจกนะครับหลังจากที่ฟาร์มจนเสร็จนะแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องไปแย่งกันเองนะครับก็คือใครเร็วใครได้นั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ไม่อยากไปแย่งกับคนอื่นร้าน Bubble Shop ก็มีนะครับมีตั้งแต่ ID หลักงบน้อยนะครับไปจนถึง ID เทพเลยนะครับผมพวกเผ่า V4 tier 10เผ่ามังกรอะไรพวกนี้นะครับผลแดงอะไรพวกนี้มีหมดนะฮะใครสนใจนะครับก็ลองไปเลือกกันได้นะครับที่ร้าน Bubble Shop นะพวก ability นะครับก็ซื้อมาจนครบหมดแล้วนะครับยกเว้นฮาคิสังเกตพวกฮาคิเกาะ Sky Jump แล้วก็ Flash Step นะครับโอเคมาฟาร์มเลยดีกว่า ผลเสือเนี่ยผมไม่อยากสแปม M1 สักเท่าไหร่นะฮะเนื่องจากว่าที่สุดท้ายมันทำให้มันกระเด็นนะครับก็เลยต้องค่อยๆเล่นอย่างนี้แหละเนี่ยแบบเนี้ย มอนมันจะกระเด็นนะครับแล้วก็ฟาร์มยากนะก็เลยต้องค่อยๆเล่นนะครับแล้วก็นั่งรอมันเกิดนะครับผมมันยากตรงที่เกิดนานนี่แหละนะฮะมา เฮ้ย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 นี่เลย โอเค45ตีบอสได้ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดวิวทาอะไรเอ่ยตีบอสอ๋อ350 375นะครับเปลี่ยนเกาะได้ ยิงไปเลยโอ้ยผลเสือโคตรแรงเลยดูดิ แรงจัด โอเค344เดี๋ยวลองฟาร์มข้างล่างดูนะครับเผื่อมันได้นะเริ่มจากตรงนี้ก่อนละกัน2ตัว ฝั่งนู้นมี3นะครับรวมเป็น5ปรึดปรึดโอ้โหโคตรแรงจริงๆตอนนี้ครับสามารถเปิดอีกร่างหนึ่งได้นะครับแต่ว่าเอาไว้ใช้ตอนที่ตีบอสดีกว่านะเนื่องจากถ้าเกรดหมดเนี่ยมันจะไม่สามารถแปลงร่างได้สักพักหนึ่งเลยนะครับติด cooldown อะไรเงี้ยติด overheat นะฮะร้อนเกินเฮ้ยได้อยู่นะ เลเวลไม่ต่างกันมากครับงี้ก็สแปมข้างล่างเลยแล้วกันนะครับผมชุดนี้เสร็จน่าจะได้เลยนะครับน่าจะตีบอสได้เลยแต่บอสไม่เกิดนี่ดิบอสไม่เกิดเพราะออกเซิร์ฟมานะครับออกเซิร์ฟเข้าใหม่มาเมื่อกี้ ping โอ้ไม่ครบนี่ครับถือว่าฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลยอ่ะพอมี M1 นะครับผมใน part ที่แล้วนี่โอ้โหลำบากมากนะครับมีแค่ skill เดียวด้วยนะครับใน part ที่แล้วคือโคตรลำบากอ่ะ พอมา part นี้โอ้โหสบาย เลือดเข้าไป นี่เลยเอาไม่ตายเรียบร้อยเฮ้ยบอสเกิดแล้วนี่รับ quest บอสเลยอย่างเงี้ยขอลองหน่อยซิว่ามันจะเก่งหรือเปล่ามา ยิงไปก่อนเลยเอ้ยเดี๋ยวนะโดนขัดเหรอเหมือนจะโดนขัดนะเมื่อกี้ skill หลุดเฉยเลย นี่แปลงร่างใส่เลยแล้วกันครับผม มาอุ้ยตอนแปลงร่างทำ damage ด้วยโอ้ไม่ระเบิดทีเดียวตายเลย แรงจังวะ มาดิมาดิ ตาย เรียบร้อยเลเวล356แล้วแล้วก็ในคลิปที่แล้วนะครับเราได้แว่นของแฟรงกี้มาด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยอ่ะ นี่เลย แล้วก็นั่งรอต่อไปอืดๆรวมเลยปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย359โอเคครับอีกแค่3นาทีนะครับประมาณ 2-3 นาทีนะอีเวนต์จะเกิดแล้วนะครับก็มาดูกันนะว่าผมจะได้ของดีหรือเปล่านะครับผมจากการสุ่มอีเวนต์ถ้าได้ผลมาป่ามาเลยก็กินเลยนะครับกินเลยไม่ลังเลแต่ต้องไปฟาร์มมาร์ทใหม่นี่แหละก็ลังเลอยู่นะครับลังเลอยู่เดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่ามันจะได้ไหม ตอนนี้ปัญหาคือยังไม่มีไงยังไม่ได้ไง นี่ บึ้มเอาไม่ตาย เอาเฮ้ย เรียบร้อยชื่อออทิริสมาแล้วนะครับกลับไปที่เกาะกลางนะครับผมเลี้ยงหรือหลอกไม่บอกหรอกไอ้น้องอยากรู้ดูใต้คอมเมนต์มาเคาะประตูเลยครับก๊อกก๊อกมีใครอยู่หรือเปล่าโอ้โห อันนี้ต้องสู้นะฮะมันไม่ให้อ่ะมันต้องสู้เอาอ่ะไอ้หมอนี่อุ้ยลิงกระจอกมาดิ4ตัว ลิงกัง ลังกิงได้ไหมเนี่ย damage เราน่าจะแรงอยู่นะครับเพราะว่าอีเวนต์น่าจะ buff damage ให้ทุกอย่างเลยนะฮะ จริงๆนะถ้าจะไม่ผิดนะครับนี่ถ้าเกิดว่า werewolf เกิดเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะครับน็อกน็อกโอ้โหอันนี้ก็จะสู้อย่างเดียวเลยเจ้าแวมไพร์ นี่เลยบึ้มเขาให้ นี่แล้วก็ น็อกน็อกมีใครอยู่หรือเปล่าครับ เฮ้ย trick or treat อินดาได้เท่าไหร่ได้400อุ้ยสวย น็อกน็อกสวัสดีครับพี่ลองปิดดิได้อะไรเฮ้ย oh my god what is that เคาะเลยเคาะเลยโอ้โหแม่งชึบชึบชึบแล้วก็ ป้าบ มานั่งตีอีเวนต์แล้วนะครับผมเวลไม่ฟาร์มนั่งตีแต่อีเวนต์ trick or treat เอามา ได้5เองอ่ะอย่างน้อยต้องรีบทำนะครับมีเวลาอยู่แค่10 นาทีนะฮะคือน้อยมากเลยอ่ะ แล้วสุ่มทีนึงนะครับต้องใช้ candy 500สวัสดีครับ เฮ้ยขอบคุณมาก ให้ดีๆก็เป็นนี่สวัสดีครับ ออกมาครับออกมา เฮ้ยขอบคุณมาก ได้50เฮ้ย trick or treat ขอเลย โอ้โหมันหลอกอ่ะหยิบแล้วระเบิดนะครับโอ้โหโคตรเกรียนโคตรเกรียนสวัสดีครับน็อกน็อก เฮ้ยโอ้เรียบร้อยชิบหายละแล้วเปิดไปเจอประตูมันด้วยใช่ไหมน่าจะยังนะครับน่าจะยังอันนี้น่าจะเป็นแค่ cutscene นะครับเราต้องเข้าไปในประตูเว้ยซึ่งมีเวลาแค่5นาทีผมจะตีทันไหมเนี่ยเอาแล้วใช่ไง โอ้ยตียังไงให้ทันครับพี่ ยา เออ มาดิ มาดิ นี่ไงซัดกันไปซัดกันมาด้วยความมันด้วยความมันมันจัดมันจัด ไปไหนแล้ววะ มันหายมันรีเหรอเอ้าแล้วได้เฉยแต่จริงๆมันอยู่นานกว่านี้นะตอนที่ผมตีอ่ะมันอยู่นานมากเลยนะครับน่าจะตกนะมันน่าจะตกแมปขอดีๆบ้างดิ อย่าหลอกกันบ่อยเลย30เลยโอเคโอ้โหได้เยอะเนี่ยเราปึ๊บปึ๊บปึ๊บทันอยู่มั้ง ไปแล้วไปแล้ว แต่น่าจะได้นะครับไอ้พวกนี้ที่มันออกมาแล้วน่าจะได้อยู่ได้กี่อันเนี่ยตีมาเยอะอยู่นะได้มา 1,500 โอ้โห3รอบครับมาครับผมมาดูว่าจะได้หมาป่าหรือเปล่าไปเลย โอ้โหไม่มีผ่านหน้าเลยโอ้โหแต่ว่าได้ full moon banner มาเป็น banner นะครับเอาไว้ใส่เป็นแบบพื้นหลัง background อะไรอย่างเงี้ยไปอีกครับ let's go ไม่มีผ่านหน้าเลยโอ้โหแล้วแบบได้คู่เลย รอบที่3นะครับหมดละ ที่จะสุ่มได้4รอบนะครับต่อ1ครั้ง โอ้ขอบคุณมากเลย 50,000 เบเลียมาทำไมวะเนี่ยแต่ดีหน่อยนะครับที่เกาะนี้มันมีประตู warp ให้เราเนี่ยสามารถ warp ได้นะครับเมื่อมาไกลเนี่ยก็ warp กลับไปฟาร์มได้เลยไป volcano เลยแล้วกัน นี่ครับโอ้โคตรเท่อ่ะกลับมาแล้วก็เดี๋ยวเราได้ฟาร์มต่อกันเลยดีกว่านะครับผมอีก5เวลก็เปลี่ยนเกาะแล้วนะครับสวัสดีครับไอ้อาคาอิยุทธเอาไปกิน ปึ๊บ ปึ๊บ combo ตาย แล้วของไม่ drop เลยหรือไงวะโอเคอีกเวลเดียวนะครับฟาร์มข้างล่างเอาละกันกลับไปใช้ประตู warp ที่เกาะกลางดีกว่านะครับผมถ้าเกิดว่ายังไม่หายไปนะน่าจะไม่หายหรือเปล่าว้าวว้าวเกือบตาย ปั๊บ ปึ๊บ โอเค ตัวนี้แถม อ่ะ warp กันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่เกาะใต้ทะเลนะครับเกาะเงือกโอ้ประตูยังอยู่ underwater ไปเลย นี่โคตรเท่ เดี๋ยวขึ้นไป save แป๊บหนึ่งนะครับไม่ save ไม่ได้ตายนี่เกิดไกลนะครับผมโอเคถือว่า save แล้วนะขึ้นเป็นแบบนี้แล้วนะครับผม ฮะ มันควรเกิดข้างบนดิ อะไรวะ เนี่ยมันต้องเกิดข้างบนนี่ดิถ้าตายอ่ะ มันเป็น save auto อ่ะ อ้าวแย่แล้วอย่างงี้ต้องกด save นะครับต้องกด set spawn แต่ผมไม่เอาแล้วกันนะครับผมน่าจะไม่ตายนะครับมันก็ช่างมันฟาร์มเลยดีกว่าเสียเวลามานานละ Fishman นะครับผม ยิงไป บึ้ม บึ้ม380 ลุยกันต่อครับยาวๆฮะตรงนี้ประมาณเวล400นะครับผมเปลี่ยนไปที่ตรงนู้นนะฮะก็โอ้โหอีกยาวอ่ะนะอีกยาวเอาละครับมาถึงเลเวล423กันแล้วนะครับก็ใกล้จะตีบอสแล้วนะครับผม quest นี้เสร็จก็ตีบอสเลยนะ3ตัวสุดท้ายนะครับจริงๆแค่ตัวเดียวนะแต่ว่าผมเนี่ยอยากให้มันเกิดพร้อมกันนะครับก็เลยจัดการ3ตัวเลยแล้วกันป้าบเรียบร้อยตีบอสดีกว่าฟิตแมนลอร์ดอะไรครับแล้วก็ตอนนี้ครับใกล้ที่จะถึงเวลาที่อีเวนต์จะเกิดอีกแล้วนะครับผมทำไมมันไวจังเลยวะปึ๊บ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  นี่เอาผลนิกานี่ว่าพี่แกแม่งมาก่อนกัน <laughs> พี่แกมาก่อนกัน นี่เลยป๊อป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 ปึ๊บเรียบร้อยไม่ drop อะไรเลยครับนั่งฟาร์มตรงนี้ถึงประมาณ450นะฮะก็ขาดอีก20เลเวลเลยอ่ะ ไอช่วงฟาร์มนี่ก็ไม่ได้อัดไว้เยอะนะครับเพราะว่ามันก็น่าเบื่อไม่มีอะไรนะครับก็ฟาร์มวนไปเฉยๆอ่ะผมก็เลยตัดแค่ตอนที่แบบสำคัญสำคัญมาครับนี่ตอนตีบอสอะไรอย่างเงี้ยถึง700ก็ต้องไปฟาร์มอีกนะฮะเพราะว่าจะกินผลหมาป่านะครับกินเข้าไปก็ต้องฟาร์มใหม่อีก mastery เฮ้ย เยี่ยมยอดไปเลย โอเคมาครับผมถึงตัวสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเกาะนะครับผมน่าจะใช่แหละนะ มาป้าบเขาให้ปึ๊บ โอเคเปลี่ยนเกาะแล้วนะครับแล้วบอสเกิดหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไม่เกิดอ้าวเกิดพอดีเลยนี่ต้องทักทายนะครับไม่ใช่ทักทายเดี๋ยวเรียกว่าต้องไปบอกลามาหน่อยละมานี่เลยส้นตีนเต็มหน้าโอ้โห ป้าบเรียบร้อยไม่ drop นะฮะไม่ drop อะไรเลยกลับไปที่เกาะกลางดีกว่านะครับผมเนื่องจากว่ามีประตู warp นะครับไม่ต้องเสียเวลาไปไกลด้วยไปที่เกาะป่าก่อนแล้วกันขอสุ่มผลหน่อยดิ มีเงินตั้งโอ้โห1.2 ล้านอ่ะ ของดีมากไหมวะเอ้ยติดได้อยู่ผลน้ำแข็งนะครับแต่มีเสืออยู่แล้วอ่ะใช้น้ำแข็งทำไมวะ งี้ก็สามารถทำดาบแชงได้ง่ายเลยดิใช่ไหมหรือว่าไปทำดาบแชงก่อนดีวะผมว่าทำดาบแชงก่อนดีกว่านะครับเพราะต้องซื้อฮาคิสังเกตนะครับถ้าไปทำดาบแชงเนี่ยมันจะทำไม่ได้นะฮะฮาคิสังเกตไปด้วยความรวดเร็วเลยนะครับสบายมากเลยอะรอบนี้ ตายเรียบร้อยได้ครับดาบเซเบอร์โอเคทีนี้ครับก็สามารถซื้อฮาคิสังเกตได้แล้วนะผมว่าขึ้นไปซื้อก่อนดีกว่านะครับที่ Upper Sky 750ไม่ใช่ 750,000 แล้วก็กลับไปฟาร์มครับผมทีนี้ก็มีฮาคิสังเกตแล้ว ครบนะฮะ ability เราก็กายครับผมมา เรียบร้อยครับ ต่อไปเวลเท่าไรเอ่ยต่อไปเวล475อุ้ยบอสเกิดบอสเกิดโถเอ้ยอยากตีมากเลยอ่ะเดี๋ยว quest นี้เสร็จนะครับขอกลับไปตีหน่อยดิบอสเกิดนะครับ เปิด โอเคครับขออนุญาตลงไปตีก่อนนะครับเอาเป็นว่าทำอีเวนต์ด้วยแล้วกันนะครับอีกแค่2นาทีอีเวนต์ก็เกิดละแต่ก่อนอื่นเลยไอ้หมอนี่ นี่นะ นี่นะ ไม่ต้องเล่นแล้วไม่ drop อ่ะนั่งรออีเวนต์ก่อนแล้วกันนะครับอีก2นาทีไม่รอดีกว่าไปฟาร์มได้ครับ2นาทีเวลาค่อนข้างเหลือเฟือ เรียบร้อยครับ โอเคเกิดพอดีเลยไป trick or treat ต่อเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมารบกวนเวลาการ warp ได้ไงนิสัยไม่ดีสวัสดีครับพี่มันอีกแล้ว นี่นะโหไม่ตายด้วย ถึกอะไรขนาดนั้นครับพี่ได้มา800เองนะครับรอบนี้ได้น้อยมากอินดาไม่โผล่นะฮะมาสุ่มดีกว่าได้แค่รอบเดียวออกเลยได้ไหมเนี่ยเซ็งว่ะ โอเคกลับขึ้นไปฟาร์มดีกว่านะครับเดี๋ยวไปเจอกันชั้นบนนะฮะ โอเคครับมาถึงเวลาที่จะต้องตีบอสที่เกาะนี้แล้วนะครับผมบอสตัวแรกนะนั่นคือไวเปอร์หวังว่าจะ drop บาซูก้าให้ผมนะโว้ย drop มาแค่ชิ้นเดียวตอนนี้นะครับก็คือแว่นตาที่ใส่อยู่ แว่นตาสุดโหดเอาไปกินปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยเดี๋ยว <laughs> อะไรวะน่ะแปลงร่างอัดหน้าเลย เอาไปกินไม่ยอมหรอกโว้ย combo บ้าพลังบ้า combo ปึ๊มอุ้ยไม่อยากจะโม้หรอกนะแต่ว่าคลิปนี้มาพร้อมดวงว่ะนี่เลยโอบาซูก้าไปลุยกันต่อนะครับผม โอเค เอาละครับมาตีบอสกันนะครับสำหรับชั้นนี้ครับ Thunder God หรือว่าเอเนลนั่นแหละ เริ่มอืดจริงเดี๋ยวแป๊บนึงครับใส่โค้ดก่อนโค้ดหมดแย่ละถ้าโค้ดหมดนี่จบเลยเนี่ย ยังได้อยู่อุ้ยแป๊บนึงหลบก่อน นี่เลยเอาไปกินปึ๊บเต็มหน้าป้าบเขาให้เอาไปกิน แล้วไป drop ด้วยนะ เดี๋ยวจะเชื่อ ก็นั่งฟาร์มต่อไปครับตรงนี้ก็625นะฮะแล้วก็ลงไปข้างล่างไอ้ตรงเนี้ยมอนมันเกิดช้านะครับโคตรเซ็งเลยอะ ฟาร์มได้ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะฮะเกิดช้าจริงตอนนี้นะครับผมลงมาที่เกาะกลางนะครับเนื่องจากว่าอีเวนต์เนี่ยเพิ่งหมดไปนะแล้วก็ไปฟาร์มมาแล้วนะครับผม 1,697 อันนะครับก็3รอบนะฮะมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับผลหมาป่านะฮะโอเคไปเลย ไม่เห็นมันผ่านหน้าเลยอ่ะมันมีจริงปะเนี่ยโอ้โคตรเกลือเลยอ่ะสุ่มไปหลายรอบมากเลยนะครับ อีก2รอบ ได้มา 10,000 เบลีโอ้ thank you ครับพี่รอบสุดท้ายครับหมดละ มีแค่ 1,600 ถ้าสุ่มไปครบ4ต้องใช้ 2,000 เลยนะครับไม่เห็นมีผ่านหน้าเลยอ่ะมีจริงปะเนี่ยถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาไป trade เอาแต่ถ้าได้ก็ดีไงเอาละครับมาถึงเลเวล694แล้วนะครับก็เกือบจะไปโลก2ได้แล้วนะครับผมก็คือเลเวล700นั่นเองแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปตีบอสก่อนนะครับเป็นบอสแฟรงกี้ปึ๊บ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 ตัวสุดท้ายครับตรงนี้ โอเค696นะครับ ไปตีบอสเสร็จก็น่าจะกลับมาฟาร์มอีก quest หนึ่งนะแล้วก็ผมได้นี้มาด้วยนะครับเป็น Shark Saw นะฮะได้มาจากการตีบอสนะครับระหว่างเดินทางกลับมาเราไปตีดูว่ามันได้เฉยเลยนะครับ นี่เลยโซโล่บอสก่อนปึ๊บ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 น่าจะสบายนะ แล้วก็ของก็ได้มาแล้วด้วยนะครับ drop มาแล้วก็โอเคเลยชึบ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 ทุบลงโอ้โคตรเท่เลยอ่ะอุ้ย ตายปะเรียบร้อยครับโอ้อย่างไวอ่ะ โอเคขาดเวลเดียวจริงด้วยนะครับชึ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 บ นี่เลยเรียบร้อยครับ ในที่สุดรับกุญแจมากุญแจผีกุญแจลอยได้สวัสดีครับไอ้ นี่นะ ยังโหดยังโหดปึ๊บ บึ้ม ปั๊บเข้าไปโอ้โหไม่ตายเรียบร้อย ทีนี้ครับเราก็สามารถไปที่โลก2ได้แล้วนะครับผมจริงๆอ่ะคลิปมันควรจบแค่ตรงนี้นะครับก็คือไปโลก2ปุ๊บก็จบเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมไม่อยากจบคลิปโดยที่ใช้ผลเสือทั้งคลิปเว้ยผมก็เลยจะไปกินผลหมาป่านะครับที่โลกที่2นะฮะก็คือ skin ของผลเสือนั่นแหละนะครับผมต้องมานั่งฟาร์มมันใหม่อีกนะครับผม300แต่โลก2น่าจะฟาร์มไม่ยากนะครับง่ายไม่ง่ายไม่รู้นะครับแต่ว่าน่าจะง่ายกว่าโลกแรกเยอะไปครับผมไปกันเลย let's go กินของใหม่เฮ้ยกากอยมาครับไหนๆก็มาแล้วขอสุ่มหน่อยสิ นี่ยังสุ่มได้ มา ผลดีๆตามสภาพโอ้ยข้างในคาเฟ่เปลี่ยนใหม่นะครับอย่างเท่อะดูดิมีแมงมุมด้วยโอเคเดี๋ยวไป trade ผลก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับตอนนี้นะครับผมก็ได้มาแล้วนะสำหรับผลหมาป่านะครับนี่เลยครับผมหน้าตาเป็นอย่างนี้มันก็คือ skin นั่นแหละนะครับ skin ผลเสืออย่างที่คนรู้เลยนะครับเพียงแต่ว่าถ้ากินเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นผลหมาป่าเลยทันทีนะฮะประมาณนั้นกินเข้าไปเลยครับนี่ผล werewolf โอ้โหแล้วต้องฟาร์มใหม่หมดเลยเฮ้ยแล้วไม่มี M1 ด้วยนะครับนี่ครับผมสามารถสลับได้อย่างเงี้ยนี่โอ้โคตรเฟี้ยวเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองดู skill ก่อนแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงฮะสลับ skill แรก โอ้เป็นงี้ครับโอ้มันจะกระโดดด้วยนะฮะไปฟาร์ม skill ก่อนนะครับเริ่มจากตีพวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับจะฟาร์มยังไงดีวะเนี่ย300 mastery นะครับอาจจะต้องมีคนช่วยหรือเปล่าช่วยตีบอสอะไรอย่างเงี้ยโอเค ชึบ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  บึ้มไม่โดนแย่ละหนีก่อนปึ๊บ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 50 mastery โอ้โหไม่ได้ด้วยแต่ตอนนี้ฟาร์มก่อน ได้ไหมโอเคครับได้ skill เพิ่มมาละ1 skill อ๋อมันคล้ายๆแบบเก่านะคล้ายๆกับผลเสือนะครับเฮ้ยออกไปปึ๊บ โอ้โหได้น้อยมากเลยนะครับตีบอสตัวนี้ก่อนละกันนะครับตัวนี้น่าจะไหวอยู่ดูงี้น่าซื้อหมัดมาว่ะมีเงินนี่หว่าซื้อหมัดก่อนละกันนะครับซื้อหมัดมาช่วยก่อนแป๊บนึงไป warp ที่คาเฟ่นะครับแล้วก็ไปที่ เกาะแมกมานะครับเกาะลาวากะว่าจะเอาหมัดสายฟ้าแหละแต่ว่าหมัดเงือกมันแพงกว่าครับน่าจะแรงกว่าขอมี skill ก่อนละกันนะครับไม่งั้นตีบอสยากแน่นอน แค่ฟาร์มยังยากเลยอ่ะตีมอนปกติยังยากเลย โอเค โอ้ได้โคตรน้อยเลยเอาเจเรมี่ก่อนก็ได้นะครับอยู่ใกล้ๆถ้าผลเสือแล้วค่อยสลับมาได้ปะสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยน่าจะได้อยู่มั้งโอเคมาครับ แปลงร่าง ปึ๊บ พอตีมันใกล้ตายครับค่อยสลับเป็นหมาป่าฮะ ฉลาดดี โอ้มันสวนมันสวนมันสวนเดี๋ยวเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นผลหมานะครับ เอาแล้วกลับร่างยังไงเนี่ยโอ้กลับร่างไม่ได้แป๊บนึงติด overheat นะฮะใช้ไม่ได้ด้วยเฮ้ยสักทีโอเคเรียบร้อยเปลี่ยนครับมา ไม่ได้หรอโอ้โหแค่100เองอะ หมัดไม่แรงเลยนะครับไม่ได้อัพ ได้สักที นี่โอ้โคตรเท่ไปนั่งฟาร์มดีกว่านะครับตีบอสเอาก่อนแล้วกันเดี๋ยวต้องหาคนช่วยนะครับขออนุญาตแล้วกันนะฮะแม่งคนเดียวไม่ไหวจริงไม่มีแปลงร่างนี่ฟาร์มอย่างยากเลยไปกินปึ๊บ แล้วก็ กลับล่างครับหุยโอ้เกือบ ลำบากว่ะ มันยากนะเนี่ยทำเล่นไปอ่ะไปตีโดฟามิงโก้กันนะครับอ้าวเข้าไม่ได้โอ้มันต้องเอาผลมาใส่ตรงนี้ก่อนใช่ไหมผลหลักล้านนะครับถึงจะเข้าไปได้จบเลยอย่างงี้นี่ก็ไปที่ลาวาแล้วกันนะครับ smoker นะฮะ เฮ้ยเกมเป็นไร ได้อยู่ไปครับไปกันต่อไปที่ไหนต่อดีวะเนี่ยบอสอันนี้ปะน้ำแข็งนะครับ โอ้แต่บอสตัวนี้ยากอะ ตัวนี้ยากมากโอเคมา3 2 1แปลงร่างปึ๊บ ยิงไปเลย อัดเข้าไป นี่แน่ โอ้ยได้อยู่นะต้องไปเล่นไปเฮ้ยโอ้โห ดันออกไป เข้ามาทำไมเอาละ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  เฮ้ยโอเคมีตัวก่อนนะครับเดี๋ยวมาแป๊บนึงมาแล้ว ทันอยู่ ปาบได้มา150นะครับโหขาดอีกเยอะไปที่ green zone นะครับยังมี gravity อีก ขอแค่อย่าสวนก็พอโอ้ยโอ้ยโอ้โห <laughs> โคตรเยอะ เตะป้าบก้านคอไปหนึ่งทีแล้วก็ชาร์จไม่ทัน skill Z นะครับทีเดียวตาย เอาเป็นว่าไปฟาร์มที่เกาะกะโหลกแล้วกันนะครับยาวๆเลยที่เกาะนั้นจนกว่าจะครบนะฮะ300 มาร์ทฟาร์มก่อนแล้วกันครับขอเวลาแป๊บโอเคครับตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมด296 mastery แล้วนะครับก็ให้น้องผมเข้ามาช่วยฟาร์มนะไม่งั้นก็นานแน่นอนนะครับคือฟาร์มโคตรยากเลยไม่มี M1 นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมได้หมวกนี้มาด้วยนะฮะเป็นหมวกอีเวนต์นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะครับเป็นระดับสีแดงนะครับแต่ก็ใส่ไปก่อนนะครับเท่ต้องรีบหน่อยนะครับต้องรีบหน่อยโรงงานเกิดนะฮะตอนนี้เกิดแล้วไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับมีเวลาแค่5นาทีเอา mastery ก่อนดีกว่านะครับผมฟาร์มนานเหลือเกิน แห้งหมดแล้วเนี่ย โอเค อีกตัวอีกมาร์ทเนี่ยอีกมาร์ทโอ้โหอีกมาร์ทเดียว เรียบร้อยครับครบแล้วนี่ เฮ้ยโคตรเท่โอ้โห เท่จัด warp กลับไปตีโรงงานก่อนแล้วกันนะครับ ยิงไปเลยโอ้โห ยิงได้ครับโอ้โหทำไมอย่างแรงอะ รวมๆก็ไม่ค่อยต่างจากเสือเท่าไหร่นะแค่ซีกับโรงงานได้ป่ะนึงดูก่อน เฮ้ยใช้ได้ <laughs> เฮ้ยทำอะไรอะทำอะไรอะโอ้เตะโรงงาน hitbox หาย ใช้ cutscene ทีเดียว hitbox มั่วเลย บึ้มโอเคได้ผลอะไรอ่ะอุ้ยผลซันเอาไว้เปิดประตูได้นะครับเปิดประตูโดฟามิงโก้อะไรเงี้ยโอเคกด V เลยครับผม นี่ ก็เป็นร่างแบบนี้ครับเฮ้ยผมว่าท่านี้เท่กว่าท่าที่ยืนอีกนะฮะเดี๋ยวลอง F นะฮะ ก็เป็นแบบเสือเลยนะฮะไม่ได้ต่างกัน แต่เอฟเฟกต์นี่แบบโคตรเท่ ยิงอันนี้ยิงหมาป่าออกไปนะครับ แล้วก็ C ครับ skill C ฟึบนี่ลองครับ skill C กดค้าง ไปเลยชึบ ข่วนครับแล้วก็เตะโคตรเท่โอเคครับก็ประมาณนี้ครับนี่คือผล werewolf นะครับก็คือผลเสือในร่าง werewolf นั่นแหละนะครับผมเอาละครับในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับการเล่นผลเสือนะฮะตั้งแต่1นะครับจนถึง700แล้วก็ฟาร์ม mastery ของ werewolf อีกนะครับจนครบ300 มาร์ทนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยาวนานมากเลยครับคลิปนี้ส่วนใครครับยังไม่ดู part แรกก็สามารถย้อนกลับไปดูกันก่อนได้นะครับซึ่งรหัสนี้ครับอย่างที่บอกเลยผมก็จะแจกนะครับเพราะงั้นฝากกดไลค์ด้วยสักคนละ1ครั้งขอสัก500ไลค์นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะฮะต้องไปพักแล้วนะครับ bye bye ครับผม